King Queen Jack เราอาจรู้จักพวกเขาในนามอัศวินผู้อัญเชิญพระเจ้า แต่ว่าเขามีการ์ดที่แตกแยกสายไปเป็นไพ่ใบอื่นได้ด้วย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้ ผมจะเอามอนสเตอร์เวทมนต์กับดักของซีรีส์ซีรีส์หนึ่งมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ซึ่งนั่นเป็นซีรีส์ที่ผมขอเรียกกว้างๆว่าไพ่ละกันนะครับยูกิโอเป็นการ์ดนะครับผมแต่ว่าที่ผมจะเอาการ์ดของยูกิโอมาคุยในวันนี้เป็นเรื่องไพ่ครับผมเออก็อาจจะงงๆนิดนึงนะครับแต่ถ้าผมพูดว่า King Queen Jack ทุกคนจะต้องรู้จักไอ้พวกนี้แน่นอนนะครับมันเป็นมอนสเตอร์ที่เรียกว่ายูกิใช้บ่อยนะครับผมแล้วก็สามารถใช้อัญเชิญเทพเจ้าได้อย่างรวดเร็วเพราะว่ามันสามารถอัญเชิญ combo กันได้มาสามตัวอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้เป็นเครื่องสังเวยเพื่ออัญเชิญเทพเจ้านะครับอันนี้ก็คือจะเป็นภาพจำเป็นความประทับใจแรกที่ผมรู้จักเจ้ามอนสเตอร์สามตัวนี้นะครับแต่ว่ามันยังมีการ์ดใบอื่นอีกครับผมที่ไอ้พวกสามตัวเนี้ยมันสามารถต่อยอดไปได้นะครับไม่ว่าจะเป็นมอนสเตอร์เวทมนต์หรือกับดักนั่นเองครับวันนี้ผมเอามาคุยให้ฟังกันหมดเลยครับผมว่ามอนสเตอร์เวทมนต์กับดักสำหรับพวก King Queen Jack แล้วก็พวกการ์ดไพ่ที่เป็นแบบโจ๊กเกอร์อะไรเงี้ย straight flush อะไรพวกนี้นะครับเอามาเล่าให้ฟังนะครับว่ามันจะมีการ์ดอะไรบ้างซึ่งจะมีบางส่วนนิดหนึ่งนะครับที่ไม่ได้เกี่ยวกับพวก King Queen Jack แต่ว่ามันเป็นคำศัพท์ที่มีคำว่าไพ่เออเจอโดยบังเอิญก็เลยขอใส่เข้ามาในคลิปนี้ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปนี้ก็ให้เข้าใจตรงกันนะครับว่าท่านผู้ชมจะได้รู้จักพวก King Queen Jack ไปพร้อมๆกันนะซึ่งอันนี้ผมก็คัดมาเท่าที่หาเจอนะตอนนี้จากเว็บ Database นะครับผมไม่แน่ใจว่าจะขาดไปจากนี้ไหมก็เช่นเคยครับผมถ้าขาดไปไหนไปจริงๆที่เป็นการ์ดทางการนะครับท่านผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยเพิ่มเติมกันมาได้เลยเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาฉะนั้นเนี่ยเราเข้าสู่เนื้อหาของคลิปกันเลยดีกว่าเนาะตัวแรกเลยที่ผมอยากแนะนำให้ทุกคนรู้จักที่จริงไม่ต้องแนะนำก็ได้ทุกคนก็รู้จักมันดีอยู่แล้วนะครับก็คือเจ้า King's Knight นั่นเองนะครับ King's Knight นะครับเป็น Monster Effect ธาตุแสงเผ่านักรบเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันหกร้อย ป้องกัน หนึ่งพันสี่ร้อย ครับการ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกของมันก็คือถ้าเกิดว่าบน field ของเรามี Queen's Knight อยู่ด้วยแล้วเราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้ลงมาได้สำเร็จนะครับเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ที่มีชื่อว่า Jack's Knight จากใน deck ลงมาบน field แบบพิเศษได้หนึ่งตัวครับตัวต่อไปนะครับผมจะเป็น Queen's Knight ครับ Queen's Knight เป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุแสงเผ่านักรบเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันห้าร้อย ป้องกัน หนึ่งพันหกร้อย ครับการ์ดใบนี้นะครับก็เป็นการ์ดเหลืองที่มี text card เขียนว่าเธอมีท่วงท่าการต่อสู้ที่สวยงามแล้วก็สามารถที่จะโจมตีศัตรูโดยที่ศัตรูไม่ทันตั้งตัวได้อย่างรวดเร็วครับผมอ่าก็ถือว่าเป็นมอนสเตอร์การ์ดเหลืองที่เอาไว้ combo กับตัว King's Knight นั่นแหละครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าไอ้สองตัวนั้นอยู่บน field มันจะเรียกไอ้ตัวนี้ลงมาใช่ไหมครับผมก็คือ Jack's Knight นั่นเองครับ Jack's Knight เป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุแสงเผ่านักรบเลเวลห้าพลังโจมตี หนึ่งพันเก้าร้อย ป้องกัน หนึ่งพัน ครับ การ์ดใบนี้นะครับก็เป็นมอนสเตอร์ธรรมดาเช่นกันนะการ์ดของมันก็จะเขียนไว้ว่าเป็นนักรบที่มีความช่ำชองในการใช้ดาบนอกจากนั้นแล้วยังมีจิตใจที่ใฝ่คุณธรรมคอยปกป้องผู้ที่อ่อนแออยู่เสมอนะครับผมอ่าซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสามการ์ดหลักที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วว่าถ้าเกิดว่าเรามี Queen อยู่แล้วเราเรียก King ลงมาอย่างเงี้ยเออตัวของ Jack Knight ก็จะมาด้วยครับผมก็คือจะมาครบสามตัวแต่ว่าทีนี้เนี่ยไอ้สามตัวนี้นะครับไม่จำเป็นต้องมาใช้เอฟเฟกต์มาสำแดงเดชบน field อย่างเดียวครับผมมันยังมีการ์ดใบอื่นที่สามารถเอาไอ้สามตัวเนี้ยไปต่อ combo ได้นะครับโอเคพร้อมจะไปกันต่อหรือยังครับผมถ้าพร้อมจะไปกันต่อแล้วมารู้จักการ์ดใบต่อไปกันเลยครับการ์ดใบนี้นะครับผมมีชื่อว่า Arcana Triumph Joker ครับ Arcana Triumph Joker นะครับเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่านักรบเลเวลสิบพลังโจมตีไม่ระบุพลังป้องกัน สองพันห้าร้อย ครับการ์ดใบนี้ถ้าเกิดว่ามันอยู่บนมือหรืออยู่ในสุสานของเราแล้วจังหวะนั้นบนมือกับบน field ของเรามีการ์ดที่เป็น King's Knight Queen's Knight Jack Knight หงายหน้าอยู่บน field นะหรือหรือจะอยู่บนมือก็ได้นะครับเราสามารถส่งไอ้สามตัวนั้นเนี่ยตัวละใบนะครับลงสุสานไปแล้วก็จะสามารถอัญเชิญตัว Arcana Triumph Joker นี้ลงมาได้ครับซึ่งเป็นการอัญเชิญที่ดีมากเลยครับผมอัญเชิญจากบนมือก็ได้นะครับอัญเชิญจากสุสานก็ดีนะแล้วก็พลังโจมตีของตัว Arcana Triumph Joker นะครับจะมีทั้งหมด ห้าร้อย point ต่อการ์ดบนมือของทั้งสองฝ่ายครับผมนี่ถือว่าโหดมากนะครับสมกับเป็นมอนสเตอร์เลเวลสิบจริงๆนะเงื่อนไขการอัญเชิญก็ผมก็ว่าก็สอดคล้องกับเอฟเฟกต์ของมันดีนะครับที่จะมีพลังโจมตีเพิ่มได้ขนาดนี้นะเออแล้วก็เอฟเฟกต์อีกอันนึงของมันนะครับเอฟเฟกต์นี้รุนแรงมากก็คือเราสามารถทิ้งการ์ดจากบนมือได้หนึ่งใบครับผมแล้วถ้าบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งมีการ์ดที่เป็นชนิดเดียวกับการ์ดที่เราทิ้งไปนะครับมอนสเตอร์เวทมนต์กับดักเนาะเราสามารถทำลายการ์ดชนิดเดียวกันนั้นที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ทั้งหมดเลยครับซึ่ง Arcana ก็ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะครับผม Arcana ตัวต่อไปเป็น Arcana Knight Joker ครับ Arcana Knight Joker เป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นธาตุแสงเผ่านักรบเลเวลเก้าพลังโจมตี สามพันแปดร้อย ป้องกัน สองพันห้าร้อย ครับการ์ดใบนี้นะครับเป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นที่เกิดจากการรวมร่างของ King's Knight Queen's Knight Jack's Knight ครับผมซึ่งไอ้สามตัวนี้นะครับต้องใช้เป็นวัตถุดิบฟิวชั่นโดยตรงครับผมไม่สามารถใช้ตัวที่เป็นวัตถุดิบแทนได้นะครับตัวของ Arcana Knight Joker นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันก็คือ turn ละครั้งถ้าเกิดว่ามีการ์ดบน field ที่เป็นการ์ดเวทมนต์กับดักแล้วก็การ์ดมอนสเตอร์นะครับผมใช้เอฟเฟกต์เล็งเป้ามาที่การ์ดใบนี้เราจะสามารถทิ้งการ์ดที่เป็นประเภทเดียวกันนั้นนะครับผมเพื่อทำให้เอฟเฟกต์นั้นไร้ผลได้ครับเอฟเฟกต์อาจจะไม่ได้แบบดูรุนแรงหวือหวาเท่ากับตัวเมื่อกี้นะครับแต่ว่าไอ้ตัวนี้ก็เป็นมอนสเตอร์ที่เรียกว่ามีพลังโจมตีที่ค่อนข้างเสถียรละกันนะครับ สามพันแปดร้อย จากการรวมร่างของมอนสเตอร์สามตัวนะการ์ดใบต่อไปนะครับผม Arcana Extra Joker ครับผม Arcana Extra Joker เป็นมอนสเตอร์ลิงก์ธาตุแสงเผ่านักรบลิงก์สามพลังโจมตี สองพันแปดร้อย ครับการ์ดใบนี้เราสามารถอัญเชิญลิงก์มันลงมาได้ด้วยการใช้มอนสเตอร์เผ่านักรบที่มีชื่อต่างกันสามตัวครับ การ์ดใบนี้นะครับผมจะมีอยู่สองเอฟเฟกต์ด้วยกันเอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง เลยนะครับก็คือ turn ละครั้ง ถ้ามีการใช้งานเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์เวทมนต์กับดักมายังการ์ดใบนี้ หรือการ์ดที่ตัวของ Arcana Extra Joker ชี้ลิงก์ไปนะครับผมเราสามารถทิ้งการ์ดที่เป็นชนิดเดียวกับการ์ดเอฟเฟกต์นั้น แล้วก็ทำให้การ์ดเอฟเฟกต์นั้นไร้ผลได้ครับถือว่าไม่ได้ปกป้องแค่ตัวเราเองนะครับปกป้องทีมได้ด้วยเหมือนกันเนาะส่วนเอฟเฟกต์ที่ สอง ของมันนะครับถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบลิงก์ลงมานะครับแล้วก็มันต้องถูกทำลายจากการต่อสู้อย่างเงี้ยเมื่อการ์ดใบนี้ถูกส่งไปสุสานแล้วนะครับเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ธรรมดาเลเวลสี่เผ่านักรบจากใน deck หนึ่งตัวลงมาบน field แบบพิเศษได้ นอกจากนั้นแล้วนะครับเราสามารถเอามอนสเตอร์เลเวลสี่เผ่านักรบจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้อีกหนึ่งใบด้วยครับคือเอฟเฟกต์อัญเชิญแบบพิเศษคือเป็นมอนสเตอร์ธรรมดาใช่ไหมก็อัญเชิญ Queen Knight มาแล้วก็เอฟเฟกต์ที่เอามอนสเตอร์เผ่านักรบขึ้นมาบนมืออันนี้เขาไม่ได้บอกเป็นมอนสเตอร์ธรรมดาเราก็เอา King Knight เพิ่มขึ้นมาแล้วก็ turn ต่อไปรอเรียก King Queen Jack ได้เลยเนาะการ์ดใบต่อไปนะครับผม Royal Straight Slasher ครับ Royal Straight Slasher นะครับผมเป็น Monster Effect ธาตุแสงเผ่านักรบเลเวลหกพลังโจมตี สองพันสี่ร้อย ป้องกัน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ครับ การ์ดใบนี้นะครับไม่สามารถถูกอัญเชิญแบบปกติได้ จะต้องถูกอัญเชิญมาด้วยเอฟเฟกต์ของการ์ดเวทมนต์ Royal Straight เท่านั้นครับ ซึ่งการ์ดใบนี้ก็จะมีอยู่สองเอฟเฟกต์ด้วยกันนะครับผมซึ่งแต่ละเอฟเฟกต์เราสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งครับเอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง เลยนะครับก็คือถ้าเกิดว่าในสุสานของเรานั้นมี King Knight Queen Knight Jack Knight นะครับผม สาม ตัวนี้อยู่ เราจะสามารถส่งการ์ดมอนสเตอร์เลเวลหนึ่งถึงเลเวลห้านะครับผมเลเวลละใบนะจากบนมือหรือจากใน deck ลงสุสานไป แล้วก็สามารถทำลายการ์ดทุกใบที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งได้เลยครับผมนะก็เป็นการจ่าย cost ที่ผมว่าเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับผมส่งการ์ดห้าใบของเราแต่ว่า ห้า ใบนั้นจะต้องเป็นการ์ดที่คนละเลเวลกันนะครับเลเวลหนึ่งถึงเลเวลห้านะส่วนเอฟเฟกต์ที่ สอง ของ Royal Straight Slasher อันนี้นะครับก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกทำลายลงสุสานไป เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่เป็นเผ่านักรบธาตุแสงจากในสุสานของเรานะครับสูงสุดได้ สาม ตัว แล้วก็อัญเชิญมอนสเตอร์ที่เราเลือกนั้นลงมาบน field แบบพิเศษได้ครับผมนี่เห็นไหมถ้ามันถูกทำลายไปก็เอา สาม อัศวินผู้อัญเชิญพระเจ้านั้นกลับมาบน field ได้ด้วย การ์ดใบต่อไปนะครับผม Joker Knight ครับ Joker Knight เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่านักรบเลเวลห้าพลังโจมตี สองพัน ป้องกัน หนึ่งพันสี่ร้อย ครับผมน่ามี King Queen Jack ก็ต้องมีโจ๊กเกอร์ด้วยใช่ไหมการ์ดใบนี้นะครับผมมีอยู่สองเอฟเฟกต์ด้วยกันครับซึ่งแต่ละเอฟเฟกต์เราสามารถเลือกใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นเอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง เลยนะครับก็คือเราสามารถเลือกการ์ด King Knight Queen Knight Jack Knight จากใน deck นะครับตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะจากใน deck ส่งลงสุสานไปนะครับผมแล้วก็การ์ดใบนี้จะสามารถถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้ครับโดยที่ว่าถ้าเกิดว่า Joker Knight ถูกอัญเชิญลงมาด้วยเอฟเฟกต์นี้นะครับผมมันจะมีชื่อเป็นการ์ดใบเดียวกับตัวที่ถูกส่งลงสุสานเพื่ออัญเชิญมันลงมาครับสมมุติว่าเราส่ง King Knight ลงไปตัวของ Joker Knight ใน turn นั้นนะครับก็จะมีชื่อเป็น King Knight ไปจนกว่าจะจบ turn นั่นเองครับส่วนเอฟเฟกต์ที่สองนะครับก็คือในช่วง End Phase ของเราหรือของอีกฝ่ายหนึ่งเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ธาตุแสงเผ่านักรบที่อยู่ในสุสานของเรานะครับยกเว้นการ์ดใบนี้นะเมื่อเราเลือกการ์ดใบนั้นเสร็จปุ๊บเราเอามอนสเตอร์ตัวนั้นกลับเข้าไปใน deck แล้วก็เอาการ์ดใบนี้เพิ่มจากสุสานขึ้นมาบนมือแทนครับผมอ้าวแสดงว่าเอฟเฟกต์นี้เป็นเอฟเฟกต์ที่ใช้ตอนที่มันอยู่ในสุสานเนาะก็ถือว่าเป็นการ์ดที่เอฟเฟกต์พลิกแพลงดีนะครับสำหรับตัว Joker Knight นะเออเอาไปแปลงเป็นการ์ด King Queen Jack ก็ได้นะครับ หรือเอาไว้เรียกพวกแบบมอนสเตอร์พวก King Queen Jack กลับมาใน deck ก็สามารถทำได้เช่นกันเนาะและซึ่งเอฟเฟกที่สองเนี่ยผมสังเกตว่าพอเอาไอ้ตัวนี้จากสุสานขึ้นมาบนมือใช่ไหมแล้วเราก็เอาเผ่านักรบตัวนั้นกลับเข้าไปใน deck อย่างเงี้ย turn ต่อไปก็เตรียมอัญเชิญพิเศษ Joker Knight ลงมาได้เลย ตัวต่อไปนะครับผมจะเป็น Imperial Bower ครับผม Imperial Bower เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่านักรบเลเวลสี่พลังโจมตี พันห้าร้อย ป้องกัน พันห้าร้อย ครับผมการ์ดใบนี้เราจะสามารถใช้งานเอฟเฟกต์มันได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นครับก็คือถ้าเกิดว่าบน field ของเรามีการ์ดใบนี้ใบเดียวนะครับไม่มีมอนสเตอร์ตัวอื่นอยู่นะเราสามารถ release การ์ด Imperial Bower ได้หลังจากนั้นให้เราเลือกการ์ด King's Knight Queen's Knight Jack Knight จากใน deck เลือกสองจากสามมาโดยที่ห้ามเป็นการ์ดชื่อซ้ำกันด้วยครับแล้วการ์ดสองใบนั้นที่เราเลือกเราก็จะสามารถเลือกได้อีกว่าเราจะเอาขึ้นไปอยู่บนมือหรือจะเอาลงไปอัญเชิญแบบพิเศษนะครับผมอ่าก็แล้วแต่เลยนะครับผมจัดกันตามสะดวกนะต่อไปก็จะเป็น part ของการ์ดเวทมนต์แล้วนะครับผมการ์ดเวทมนต์ที่ใช้กับพวก King Queen Jack ใบแรกเลยก็คือจะเป็น Royal Straight นั่นเองนะครับผม Royal Straight นะครับเป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันครับผมซึ่งการ์ดใบนี้นะมันสามารถใช้งานได้ตอนที่บน field ของเรานะครับผมมีการ์ดมอนสเตอร์หงายหน้าเป็น King's Knight Queen's Knight Jack's Knight นะครับซึ่งเราสามารถส่งแต่ละตัวเนี่ยลงสุสานไปนะครับหลังจากนั้น ให้เราอัญเชิญแบบพิเศษมอนสเตอร์ที่มีชื่อเขียนถึง King's Knight Queen's Knight Jack's Knight อัญเชิญจากบนมือจากใน deck หรือจาก Extra Deck อัญเชิญลงมาได้เลยครับผมซึ่งการอัญเชิญนี้เป็นการอัญเชิญที่อลังการมากคือสามารถอัญเชิญจากบนมือก็ได้อัญเชิญจากใน deck ก็ได้อัญเชิญจาก Extra Deck ก็ได้อัญเชิญจากสุสานก็ได้เช่นกันคือตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่าการ์ดใบนี้มันจะมีการระบุถึงชื่อตัวที่เป็น Royal Straight Slasher นั่นนะครับผมแต่ว่าไม่ใช่ครับผมไอ้ Royal Straight นี้มันสามารถอัญเชิญพวกมอนสเตอร์ชั้นสูงของพวก King Queen Jack ลงมาได้หมดเลยครับ Arcana Triumph ก็ได้ใช่ไหม Arcana Knight Joker อย่างเงี้ยก็สามารถอัญเชิญได้หมดเลยนะครับอ่าถือว่าเป็นการ์ดที่ทรงพลังขอแค่เพียงเรามี King Queen Jack อยู่บนมือหรืออยู่บน field เท่านั้นเองนะการ์ดใบต่อไปนะครับผม Face Card Fusion ครับ Face Card Fusion เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับผมซึ่งการ์ดใบนี้นะเราสามารถใช้งานมันได้เพียง turn ละใบเท่านั้นครับเมื่อเราใช้งานมันใช่ไหมครับเราก็เลือกมอนสเตอร์ฟิวชั่นที่อยู่ใน Extra Deck ของเราหนึ่งตัวโดยมอนสเตอร์ตัวนั้นนะครับผมจะต้องมีวัตถุดิบฟิวชั่นเป็นมอนสเตอร์เผ่านักรบธาตุแสงนะครับเมื่อเราเลือกมอนสเตอร์ฟิวชั่นตัวนั้นเสร็จแล้วเราก็ส่งวัตถุดิบของมันลงสุสานไปแล้วเราก็จะสามารถอัญเชิญฟิวชั่นจาก Extra Deck ลงมาได้เลยโดยในขณะที่เราใช้งานเอฟเฟกต์นี้นะครับผมมอนสเตอร์วัตถุดิบนั้นจะต้องอยู่บนมือหรืออยู่บน field ครับแต่ว่าถ้าบน field ของเรามี King Queen Jack อยู่ตัวใดตัวหนึ่งนะเราสามารถใช้วัตถุดิบจากใน deck ได้ด้วยครับผมก็คือส่งวัตถุดิบลงสุสานไปอย่างเงี้ยเออแล้วก็อัญเชิญมอนสเตอร์ฟิวชั่นลงมาได้เลยครับการ์ดใบต่อไปนะครับผมการอัญเชิญแบบความเร็วเทพครับการอัญเชิญแบบความเร็วเทพนะครับผมภาษาอังกฤษเรียกว่า Thunder Speed Summon นะครับเออก็แม่ดูจาก artwork ของมันแล้วก็น่าจะเป็นมังกรฟ้าโอซิริสนะนี่นะครับการ์ดใบนี้นะครับเป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันครับผมซึ่งเราสามารถใช้งานได้เพียง turn ละใบเท่านั้นนะ เอฟเฟกของมันเลยนะครับก็คือในช่วง main phase ของเราหรือของอีกฝ่ายหนึ่งหรือจะเป็น Battle Phase ของเราหรือของอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะครับเราสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์เลเวลสิบลงมาแบบปกติได้เลย แต่ว่ามันจะมีเอฟเฟกเพิ่มเติมด้วยนะครับถ้าบน field ของเราตอนนั้นมี Queen's Knight Jack's Knight King's Knight นะครับรวมอยู่กันครบเลยนะเอฟเฟกของมันจะเปลี่ยนไปเป็นอีกแบบหนึ่งแทนซึ่งเอฟเฟกนั้นก็คือเราสามารถเลือกมอนสเตอร์เลเวลสิบที่มีพลังโจมตีไม่ระบุจากใน deck หนึ่งตัวเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์เลเวลสิบตัวนั้นลงมาแบบปกติได้ครับผมซึ่งตอนแรกเนี่ยผมอ่านแล้วผมนึกถึงมังกรฟ้าโอซิริสอย่างเดียวนะครับแต่ว่าหลังจากที่ได้ทำคลิปนี้แล้วก็ได้รู้จักเจ้าอัลคาน่า Triumph Joker นะครับซึ่งตัวนั้นผมมองว่ามันก็เป็นมอนสเตอร์ที่มีพลังโจมตีไม่ระบุเหมือนกันอ่าเป็นไปได้ไหมว่าก็สามารถอัญเชิญตัวนั้นลงมาได้ด้วยครับผมนี่แต่ชอบความเร็วในการอัญเชิญมันจริงๆนะแบบว่า main phase เราก็ได้ main phase อีกฝ่ายก็ได้ battle phase เรา battle phase อีกฝ่ายได้หมดเลยอะไรเงี้ยเออเร็วสมชื่อเร็วสมชื่อการ์ดใบต่อไปนะครับผม Joker Straight ครับ Joker Straight นะครับผมเป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับซึ่งการ์ดใบนี้จะมีสองเอฟเฟกต์ด้วยกันครับซึ่งแต่ละเอฟเฟกต์เราสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้น เอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยนะครับก็คือให้เราเลือกการ์ดบนมือหนึ่งใบทิ้งลงสุสานไป หลังจากนั้นให้เราอัญเชิญ Queen's Knight จากใน deck ลงมาแบบพิเศษ แล้วทีนี้เราก็เลือก King's Knight หรือ Jack Knight นะครับผมตัวใดตัวหนึ่งนะจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมืออีกครับผมหลังจากนั้นก็ให้เราอัญเชิญมอนสเตอร์แบบปกติมาอีกหนึ่งตัวครับซึ่งเอฟเฟกต์มันจะดูซ้ำซ้อนนะครับมันก็เหมือนกับเป็นการต่อ combo เรียกสามอัศวินนี่แหละเพราะว่าถ้าเรียงลำดับกันดีๆแล้วใช่ไหมเราเรียก Queen's Knight ลงมาแบบพิเศษเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเพิ่ม King's Knight เพิ่มขึ้นไปบนมือแล้วก็อัญเชิญแบบปกติด้วยเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ใช่ไหมเราก็จะสามารถอัญเชิญ Jack Knight ลงมาได้ต่อเลยไงใช่ไหมอ่าซึ่งเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะหลังจากที่เราใช้งานมันเสร็จแล้วใน turn นั้นเราสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์จาก Extra Deck ได้เพียงตัวที่เป็นเผ่านักรบธาตุแสงเท่านั้นนะครับเอฟเฟกต์ที่สองของการ์ดใบนี้นะครับผมก็คือในช่วง End Phase ของเราหรือของอีกฝ่ายหนึ่งเราสามารถเลือกการ์ดมอนสเตอร์เผ่านักรบธาตุแสงที่อยู่ในสุสานของเรานะครับเอาการ์ดที่เราเลือกนั้นนะสับกลับเข้าไปใน deck แล้วก็เอาการ์ดใบนี้กลับขึ้นมาบนมือครับผมนี่ก็เป็นเอฟเฟกต์ที่ใช้งานตอนที่การ์ดตัว Joker Straight เนี่ยไปอยู่ในสุสานแล้วนะครับผมแล้วถ้าเราเอามันกลับมาใช้ได้เราก็มีสิทธิ์ที่จะอัญเชิญสามอัศวิน King Queen Jack ลงมาได้อีกทีหนึ่งด้วยนะครับต่อไปจะเป็นการ์ดกับดักแล้วนะครับผมการ์ดกับดักใบแรกเลยก็คือจะเป็นการ์ดที่มีชื่อว่า Court of Guards ครับ Court of Guards นะครับผมเป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องครับซึ่งการ์ดใบนี้นะครับมีอยู่สองเอฟเฟกต์ด้วยกันในแต่ละ turn นะครับเราจะสามารถเลือกใช้งานได้เอฟเฟกต์ใดเอฟเฟกต์หนึ่งเท่านั้นครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งของมันนะครับก็คือถ้าบน field ของเรามี King Knight Queen Knight Jack Knight นะครับผมแล้วไม่มีมอนสเตอร์ตัวอื่นเลย เราจะสามารถเลือก King Knight Queen Knight Jack Knight จากบนมือหรือจากในสุสานอัญเชิญลงมาแบบพิเศษได้หนึ่งตัวครับอันนี้เผื่อใครงงนะเอฟเฟกต์ที่บอกเป็นเงื่อนไขตอนแรกนะครับคือไม่จำเป็นต้องมีสามตัวนะถ้าเกิดว่าเรามี King Queen Jack ตัวใดตัวหนึ่งแล้วบน field ของเราไม่มีมอนสเตอร์ตัวอื่นที่เป็นตัวแปลกหน้าอะไรเงี้ยเราก็จะสามารถอัญเชิญตัวอื่นที่เป็นหนึ่งในสามเนี่ย จากบนมือหรือจากในสุสานลงมาได้ครับ ส่วนเอฟเฟกที่สองนะครับก็คือเราสามารถ remove King Knight Queen Knight Jack Knight นะครับจากบนมือหรือจากในสุสานแล้วแต่นะครับว่าเราจะ remove ตัวไหนบ้างอ่าซึ่งถ้าเกิดว่าเรา remove ไปจำนวนเท่าไหร่นั้น เราจะสามารถหยิบการ์ดจาก deck ได้ตามจำนวนที่เรา remove ไปนั่นเอง สมมุติว่าเรา remove King Queen ไปอย่างเงี้ยเราก็หยิบการ์ดจาก deck ขึ้นมา สอง ใบครับการ์ดใบต่อไปนะครับผม Joker's Wild ครับ Joker's Wild นะครับเป็นการ์ดกับดักธรรมดา ซึ่งการ์ดใบนี้มีอยู่สองเอฟเฟกต์ด้วยกันครับ โดยแต่ใน turn นั้นเราจะสามารถเลือกใช้งานได้เอฟเฟกต์ใดเอฟเฟกต์หนึ่งเท่านั้นครับเอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง เลยนะครับก็คือในช่วง Main Phase ของเราหรือของอีกฝ่ายหนึ่งหรือจะเป็น Battle Phase ของเราหรือของอีกฝ่ายนะครับเราสามารถส่งการ์ดเวทมนต์หนึ่งใบที่มีคำว่า Queen's Knight King Knight Jack Knight นะครับลงสุสานไปนะครับแล้วทีนี้เนี่ยไอตัว Joker's Wild อันนี้นะครับมันจะสามารถใช้งานเอฟเฟกของการ์ดเวทมนต์ที่เราส่งลงสุสานจาก deck ใบนั้นได้ทันทีเลยครับเหมือนเป็นการก๊อปเอฟเฟกของการ์ดที่อยู่ใน deck ของเราอ่ะเออแต่ว่าการ์ดใบนั้นไม่จำเป็นต้องมาอยู่บนมือของเราครับส่งลงสุสานไปแล้วก็การ์ดใบนี้ทำหน้าที่ให้แทนนั่นเองนะส่วนเอฟเฟกที่สองนะครับก็คือเมื่อการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานของเราในช่วง end phase ของตัวเราหรือของอีกฝ่ายหนึ่งเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ธาตุแสงเผ่านักรบจากสุสานของเราหนึ่งตัวครับผมเอาการ์ดใบนั้นกลับเข้าไปใน deck แล้วก็เอาการ์ดใบนี้กลับขึ้นมาบนมือครับซึ่งจะเห็นได้ว่าการ์ดของพวก King Queen Jack ก็มีเอฟเฟกต์แบบนี้หลายอันแล้วเนาะเออที่แบบว่าเอามอนสเตอร์เผ่านักรบธาตุแสงกลับเข้าไปใน deck แล้วก็เอาการ์ดเวทมนต์กับดักของมันเนี่ยกลับขึ้นมาบนมือนะครับเออถือว่าหลายๆใบเอาไว้ต่อ combo นู่นนี่นั่นได้ดีมากๆเลยนะการ์ดใบต่อไปใบสุดท้ายนะครับการ์ดนี้ไม่เกี่ยวกับ King Queen Jack ครับผมแต่ว่าเจอโดยบังเอิญนะตอนที่ search พวกแบบการ์ด King Queen Jack อยู่นะครับการ์ดใบนี้มีชื่อว่า Straight Flush นั่นเองครับ Straight Flush นะครับผมก็เป็นภาษาของไพ่ใช่ไหมอ่าซึ่งอันนี้ก็เป็นการ์ดกับดักธรรมดาครับเอฟเฟกของมันก็อย่างที่บอกนะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับพวกนั้นครับผมแต่ว่าความน่ากลัวของการ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกของมันเลยนะคือถ้าเกิดว่าบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งครับผมมีการวางการ์ดเวทมนต์กับดักเต็มโซนเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถใช้งานการ์ดใบนี้ได้นะครับเมื่อการ์ดใบนี้ถูกใช้งานเสร็จปุ๊บการ์ดเวทมนต์กับดักที่อยู่บนโซนเวทกับดักของอีกฝ่ายหนึ่งจะต้องถูกทำลายไปทั้งหมดเลยครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นพวกการ์ดนะครับผมที่เป็น King Queen Jack มีไพ่มีโจ๊กเกอร์มีอะไรพวกนี้นะที่ผมหามาได้ก็คือจะมีเท่าที่คุยในคลิปนี้แหละครับถ้าเกิดว่ามีการ์ดใบอื่นที่ขาดไปจริงๆอย่างนี้ท่านผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมกันมาได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้แหละนะครับหวังว่าจะชอบกันนะกับเจ้าพวกอัศวินที่มีตราเป็นไพ่นู่นนี่นั่นเนาะโอเคนะครับผมถ้าดูและชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ